สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่ Seychelles นะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินมาก่อนไหมคะ ชื่อประเทศประเทศนี้ Seychelles นะคะอ่าเพิ่งหนิงก็เพิ่งเคยได้ยินค่ะ ตอนมาทำงานที่นี่เหมือนกัน Seychelles จะเป็นยังไงนั้น วันนี้แหละค่ะ หนิงจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันว่าประเทศ Seychelles มีอะไรบ้างนะคะ ก็ประเทศ Seychelles นี้นะคะ เป็นประเทศที่เป็นกลุ่มเกาะในมหาสมุทรอินเดียค่ะ หมู่เกาะที่ใกล้ก็จะมีหมู่เกาะมอริเชียส โคมอโรส แล้วก็มาลดีฟส์นะคะ ที่นี่มีประชากรทั้งหมดประมาณ เก้าหมื่นสองพัน คนเท่านั้นเองว้าว เท่าที่มาสังเกตนะคะ คือแบบว่า แบบสวยสวยมาก คือแบบบ้านเขาจะปลูกบ้านกันบนหน้าผาค่ะ บน hills ก็คือแบบมองไปบนหน้าผาแล้วก็เห็นบ้านเลยแบบ อืม สวย แต่ก็คือทางขึ้นที่จะไป ที่นั่นที่นี่ก็คือชันมากๆ โค้งหักศอกเยอะมากเลยค่ะอ๋อแล้วก็ Seychelles นี้นะคะยังฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวไทยด้วยนะคะ ฟรีวีซ่าทั้งหมด สามสิบ วันค่ะ ก็อยากจะลองเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวดูนะคะ สวยจริงๆค่ะ เป็นประเทศที่มีครบทั้งภูเขาแล้วก็ทั้งทะเลเลย ทะเลที่นี่นะคะก็จะแตกต่างกันไปค่ะ บางทะเลบางหาดนะคะทรายนิ่มนุ่มสวยงาม บางหาดนะคะก็จะมีปะการังปนกับทราย บางหาดก็จะมีหินปะการังทรายปนกันหมดเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะเดินทางกันไปด้วยรถยนต์ค่ะ คือหนิงมีเพื่อนที่นี่ เพื่อนหนิงก็จะเช่ารถยนต์แล้วก็ไปด้วยกันค่ะ ไปกันทั้งหมด ห้า คนค่ะ จะเป็นยังไงนั้นสนุกแค่ไหนตามไปดูกันเลย Hi We're going to the beach. Here we are in Seychelles. These, they are my gangs for today. <laughs> การเดินทางก็การเดินทางถ้าเกิดมีรถเองก็จะง่ายนิดนึง เพราะฉะนั้นเรากับเพื่อนๆก็เลยเช่ารถกันค่ะ มีเราแล้วก็เพื่อนๆร่วมเดินทางอีกทั้งหมด ห้า คนนะคะ ออกจากที่พักแถว โรเช่ชายแมนนะคะ ถ้ายังไงออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ มุ่งหน้าไปที่เกาะแรกก็คือทาคามาฮาค่ะ หรือว่าที่โคริกบีชนั่นเองค่ะ อยู่ห่างจากที่พักของเราประมาณ ยี่สิบแปด กิโลค่ะ ใช้เวลาเดินทางโดยการขับรถทั้งสิ้น สี่สิบห้า นาทีนะคะ เป็นการขับรถขึ้นเขาที่มีโค้งหักศอกเยอะมาก ประมาณว่าแบบขับรถขึ้นเหนืออะไรอย่างนั้นเลยค่ะ ตูดีที่แบบเพื่อนเราขับรถเก่งนะขับรถบ่อยอะ เราเราเนี่ยเป็นคนนั่งบอกทางให้เพื่อนนะ แต่ก็คือแบบว่าสับประงกเป็นพักๆหนึ่งเลย เพราะว่า land จากเครื่องปุ๊บก็คือออกมาเที่ยวเลย ไม่มีการนอนหลับก่อนใดๆทั้งสิ้น เป็นการถ่างตาทัวร์ที่แท้จริง มาถึงแล้วนะคะ Pretty Polish Beach นะคะ นี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง สวยไหมเอ่ย เราชอบมากเลยน้ำใสแบบว้าว จริงๆมันมีจุดชมวิวข้างบนด้วยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที แต่ว่ารองเท้าเราไม่พร้อมเลย ก็เลยได้แค่อยู่ข้างล่างตรงนี้แหละ ที่นี่นะคะ Police Bay ค่ะ น้ำใสมาก ดูดูนะคะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเห็นเท้าด้วยค่ะ ใสจนไม่คิดว่าน้ำมันจะเค็มนะคะ <laughs> อืม เดี๋ยวเราจะมีไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะ มาดูกันว่าจะไปที่ไหน อุ้ยตรงนี้ หอยติดโขดหิน อืม นี่พยายามเดินเลี่ยงเลี่ยงไม่รู้ว่าแบบมีปะการังหรือเปล่า ไปจ้า ไปต่อกัน นี่นี่ นี่คือที่มาของสำนวนว่า น้ำ หยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน อันนี้น้ำกัดเซาะหินทุกวันหินก็ยังกร่อนค่ะ
นี่โอเคไหม เอ็นดู
ปะไปเที่ยวเกาะที่สองกันค่ะ เกาะที่สองชื่อว่า Anse Royal Beach นะคะ ออกจาก Polish Beach ไปนะคะ ต่อที่ Anse Royal Beach ค่ะ ใช้เวลา ไม่นานค่ะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากที่แรกมากเท่าไหร่ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะอุ้ยแต่ว่าพอเรามาถึงหาดนี้นะคะ ได้แค่ออกมาเดินได้แค่ สองสาม นาทีเท่านั้นแหละ ฝนตกรัวๆเลยจ้า แต่เราก็ยังไม่ไปไหนค่ะ รอรอจนแบบว่าเหมือนแบบลมพัดก้อนเมฆไป ฝนมันก็จะหยุดอะไรอย่างงี้ อ่ะ เรารอสักพักหนึ่งฝนก็หยุดแล้วมันก็ตกใหม่ มันก็หยุดหยุดตกตกอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดทั้งวันเลยวันนี้ เมื่อกี้ฝนตกนะคะ หลังจากที่ ฝนหยุดแล้วแล้วก็แบบออกมาต่อ เที่ยวหาดที่สองหนำใจและไปต่อกันค่ะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเราจะต้องขับรถข้ามเกาะไป คือแบบ challenging มาก อย่างที่ได้แบบบอกไปว่าแบบว่ามันต้องขับรถขึ้นเขาโค้งเยอะมากและถนนแคบด้วย เราจะข้ามจาก Anse Royale Beach นะค่ะ มาที่ Grand Anse Mahé ค่ะ Grand Anse Mahé ความประทับใจของเราก็คือทรายนิ่มมาก น้ำใสนะคะ แล้วก็คลื่นแรงมากด้วย น้ำใสจนลืมว่าแบบว่า อุ้ยน้ำมันเค็มแบบมันใสมาก ตามหาดนะคะก็มีคนเดินขายมะมะพร้าวค่ะ ซึ่งมะพร้าวที่นี่นะคะเป็นมะพร้าวสีส้ม ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ เซเชลรูปีค่ะ ลองและลองทานแล้วมะพร้าวสีส้ม ลูกไม่หวานเลย ฝาดมากเลย พยายามดื่มจนหมดเพราะว่าเสียดายเด้อ <laughs> Oh my god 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 อุ๊ยอุ๊ยแบบอุ๊ยอันนั้นใหญ่กว่าทุกคน เหมือนแบบมาที่นี่นะคะ อ่าหาดแต่ละหาดก็จะแบบมีเอกลักษณ์ต่างกันไป แล้วก็ทรายแต่ละที่ก็แบบต่างกันไปนะคะบางที่ก็แบบเป็นเป็นทรายที่มีปะการังปน บางที่ก็แบบเป็นทรายที่แบบว่า นุ่มเนียนละเอียดเลย แล้วก็ทรายแน่นๆ บางที่ก็จะแบบมีโขดหินนะบางที่ก็แบบไม่มีโขดหินนะคะ ที่นี่ที่เรามาเป็นหาดที่สามแล้วไม่มีโขดหินนะคะ น้ำก็ขึ้นน้ำก็คือยังพัดสูงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นจริงๆ สวยมากเลย Seychelles นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสามเกาะนี่วิวข้างทางเป็นยังไงอ๋อวิวข้างทางเหมือนประมาณอ่าการขับรถที่ต่างจังหวัดบ้านเราเลยสองข้างทางก็คือสองข้างทางจะมีต้นไม้ แล้วก็เป็นภูเขา ประมาณขับรถขึ้นเชียงใหม่หรือว่าขับรถไปแถวอีสานยังไงอย่างนั้น แต่ว่าที่นี่ต้นไม้เยอะกว่าแล้วก็เขียวกว่าค่ะ บนเขามีรถเมล์ด้วยนะคะอ่าเราเห็นชาวบ้านออกมายืนรอรถเมล์กันที่บนเขาแล้วแบบว้าวคนขับรถเมล์ขับเก่งมากเลย เพราะว่าเขามันชันแล้วก็โค้งเยอะมาก เขาขึ้นไปปลูกบ้านได้ยังไงบนสันเขาอะเนาะ
ก็เหมือนตอนอยู่บนดอยอ่ะ
เออ บ้านบนดอย แต่บ้านบนดอยมันดูเหมือนบ้านไม้ แต่อันนี้เป็นแบบยังมีปูนมีอะไรอย่างนี้ด้วย
บอกแล้วนี่คือความเคยชินอย่างหนึ่งของฉัน